เจาะลึกทั่วไทย inside Thailand
อ่ะ
วันนี้เราอุทิศพื้นที่
เบรกการเมืองไว้หน่อยนะ อุ้ย
วันนี้เราอุทิศพื้นที่ให้กับ
ค่ะ
การเลือกตั้งนายกอบจวันที่ 20 ธันวา
จะถึงแล้วนี่ไงเพราะวันนี้วันศุกร์ละ
เพราะวันมะรืนก็จะหย่อนบัตรกันแล้วนะ
ใช่แล้วยังเงียบอยู่เลยนะหลายคนบอกว่าบางคนบอกอุ้ยทำไมมันเงียบจัง
ว่ากันที่จริงนะ ผมอดคิดไม่ได้ว่ากกต.นะจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นเที่ยวนี้จัดอย่างเสียไม่ได้
เออ
คุณเห็นเขา PR ไหม
ไม่
คุณเห็นเขา
เอาตรงๆดีกว่าเงียบเชียบมากเอางี้หลายคนมาถามเลยว่าจะเลือกตั้งแล้ว
ตีปี๊บไหม ตีปี๊บไหมตีปี๊บไหมตีปี๊บไหมมีไหม
ไม่มี หรือเขามีแล้วเราไม่รู้
โอ้ เงียบเชียบแทบไม่ PR อะไรเลย
มาก ทำไมอ่ะ
แทบไม่เขย่าขวดอะไรเลย
ทำไมคะกลัวคนรู้
แถมจัดวันที่ 20 ธันวาทั้งที่รู้ว่ามันถูกคีบด้วยวันหยุดยาว หัวท้าย
หน้าและหลัง
คุณจัดเลือกตั้ง ในวันที่ถูกคีบด้วยวันหยุดยาว ก่อนหน้าก็หยุดยาวหลังจากนั้นก็หยุดยาว
ก่อนและหลังอ่ะ อืม
มันเป็นอุปสรรค
อืม
ขณะเดียวกันเลือกตั้งล่วงหน้าก็ไม่มี
นอกเขตก็ไม่มีข้อจำกัดเยอะอ่ะ
นอกเขตก็ไม่มี อ้าวจบ
อืม
ตัดกลุ่มคนรุ่นใหม่ออกจากสารบบเลย
แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเกิดจุดเปลี่ยนที่ยอมวัดใจเลยอ่ะคุณดนัยไม่แน่พอเจอพลังแบบนี้
ต้องวัดใจ ต้องวัดใจคนรุ่นใหม่ ต้องวัดใจคนรุ่นใหม่ 18 ถึง 25
อาจจะยอมไง 1,500 ค่ารถใช่ไหมยอมกลับไปเลือกตั้ง
อ่ะโอเคมาที่กันที่เรื่องนี้ดีกว่ามากันที่โควิดขอ
อ่ะ
ขั้นอารมณ์ด้วยข่าวโควิดมันแรง
แรงมาก
ประเทศไทยก็น่ากลัว เจ้าของแพปลาแถวแถวมหาชัยติดโควิดขณะนี้กำลังหาคำตอบว่า
ติดยังไง
เจ๊แกเน
ติดจากใครี่
ยติดจากใครติดมาได้อย่างไร
เพราะเจ๊แกไม่ได้ไปต่างประเทศ
เจ๊แกไม่ไปไหนเลย
แกอยู่ที่นั่นแหละ
อย่าว่าแต่ต่างประเทศต่างจังหวัดแกก็ไม่ไป
แกอยู่ในพื้นที่แกอย่างเดียวอะ
แก ก็ขายกุ้งขายปลาอยู่ในมหาชัยนั่นแหละ
แล้วติดได้ไงอะ
อยู่ๆติดจากใครถ้าบอกว่าติดจากแรงงานพม่าบอกได้คำเดียวนะ นรกรออยู่ข้างหน้าจริงๆนรกเห็นเห็นเลยเพราะแรงงานต่างด้าวแรงงานพม่าในมหาชัย
คงไปไกลแล้วอะ 4-5 แสนคน
โอ้โห
เยอะนะ
ถ้าติดจากแรงงานพม่าถ้าติดจากแรงงานพม่าผมไม่อยากนึกภาพ
เยอะที่สุดนะ ว่ามันจะสเปรดใช่ไหมกระจายไปขนาดไหน
ขณะ เดียวกันนะขณะเดียวกันนะภาพทั้งโลกนะมันก็ยังแรงนะ
มาดูภาพทั้งโลกดีกว่าแล้วอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันชัดขึ้นหรือเปล่า
ถ้านับถึงวันนี้นะ
อืม
ผู้นำโลกติดโควิดไปแล้ว11คนนะ
อืม
และก็ตายไปแล้ว1นะ
ตายไปหนึ่งจริงๆคือเสียชีวิตจริงๆนะคะ
ไม่นับอดีตผู้นำนะอย่างอดีตผู้นำฝรั่งเศสที่ตายไม่นับนะ
อืม
นับเฉพาะผู้นำปัจจุบันนะ
คนปัจจุบัน
ติดโควิดไป11แล้วก็ดับแล้ว1นะ
ค่ะ
มาดูกันนิดหนึ่ง
ไปดูไหมไล่เรียงกันไหมว่าเป็นผู้นำชาติไหน
คนแรกเลยที่ติดโควิด
คนแรกเลยนะคะพูดเยอะไม่กลัวโควิดค่ะโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ลูกเมียก็ติด
ใช่
เลขาคนสนิทก็ติด
ถูกค่ะเพราะว่านั่งเครื่องบินลำเดียวกันไง
เลขาคนสนิทนี่สวยสวย
เออ
สวยจัง
จะไปแซวอะไรเขาเนี่ยอ่ะ
สวยจัง
นั่นแหละ
เลขาคนสนิทสวยจัง
อืม
ดังนั้นเลขาคนสนิทติดโควิดโดนัลด์ทรัมป์ไม่ติดได้ไงอ่ะ
ก็เขานั่งเครื่องลำเดียวกันทำงานใกล้ชิดไม่มีอะไร
ครับผมโอเคคนที่สองครับ
นายกรัฐมนตรีอังกฤษค่ะนายกบอริสจอนสัน
นี่ก็ ฟอร์มปากกล้าขาสั่นนะทีแรกก็ปากกล้าโอ้ยมันก็ หวัดตัวหนึ่งนั่นแหละ
เหมือนหวัดตัวหนึ่งเดี๋ยวก็หาย
ปรากฏว่าบอริสจอนสันรู้สึกบ้านนี้ทั้งผัวทั้งเมียติดโควิดเข้าใจว่าเมียติดโควิดตอนท้องอ่อนๆด้วยมั้ง
ค่ะ ถูกต้องตอนท้องค่ะท้อง
น่ากลัวมากเลยเมียโควิดเนี่ยติดตอนท้องอ่อนๆด้วยก็ติดทั้งผัวทั้งเมียหลังจากที่ติดเข้าไปทีหนึ่งนะบอริสจอนสันตอนนี้ขาสั่นละ เลิกปากกล้าแล้ว
ใส่หน้ากากแล้วใส่หน้ากากแล้ว
คนที่สามฮะ
เป็นนายกรัฐมนตรีอาร์เมเนียค่ะนายกนิโคปาชินยาน
บาจินยาน
ใช่ค่ะ
คนที่สี่ครับ
ประธานาธิบดีบราซิลค่ะชาอีโบโซนารู
อันเนี้ย ปากกล้าก็ขาสั่นเหมือนกันนะ
ไม่ใส่หน้ากากเลยนะเวลาออกไปในพื้นที่ต่างๆนี้เราเห็นภาพชัดมาก
ไม่ใส่หน้ากาก นี่ขนาดสภาเขาออกกฎหมายให้ใส่หน้ากาก
ก็ไม่ใส่
โบโซนารูประธานาธิบดีบราซิลก็ยังเวลาให้สัมภาษณ์เวลาปรากฏต่อหน้าสาธารณะไม่ใส่
ไม่ใส่พบปะแขกต่างเมืองก็ไม่ใส่
มีคนตะโกนเลยมีคนตะโกนประชาชนตะโกนเลยให้ศาลต้องลงโทษผู้นำประเทศ
ก็โดน
โอเคคนที่ห้า
ลงโทษ
คนที่ห้า
ประธานาธิบดีเบลารุสค่ะเป็นประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์คูลาเซนโก
คนที่หกครับ
คนที่6เป็นประธานาธิบดีกัวเตมาลานะคะประธานาธิบดีอเลฮันโดยีอัมมัตตีค่ะ
ออกเสียงยากเหลือเกิน
ค่ะ
มันปนๆกันระหว่างภาษา โปรตุเกสกับสเปนิช
ออกผิดขออภัยด้วย
นะครับถูกไหมคนที่7นะ
นายกรัฐมนตรีรัสเซียค่ะนายกมิฮาอิลมีชุสติน
ประธานาธิบดีปูตินไม่โดนนะ
ค่ะนายกโดนค่ะ
หรือโดนแล้วปิดข่าว
ไม่มีข่าวถ้ามีนะไม่น่าจะปิดอยู่
คนที่8คนที่8
คนที่8เป็นประธานาธิบดีฮอนดูรัสนะคะประธานาธิบดีฮวนออรันโดเฮอร์นันเดส
คนที่9ครับ
ประธานาธิบดีโบลิเวียค่ะท่านประธานาธิบดีจีนินอาเนส
สังเกตไหมครับว่าผู้นำโลกทางฝั่งอเมริกาใต้ติดกันหลายคนนะ
นี่แหละที่เสียชีวิตกันด้วย
บราซิลติด กัวเตมาลาก็ติด ฮอนดูรัสก็ติดโบลิเวียก็ติดคราวนี้ไปกันที่คนที่10ครับ
ค่ะ นายกรัฐมนตรีสวาซีแลนด์นะคะเป็นนายกแอมโบรสดาลามินีนะคะท่านนี้ปรากฏว่าติดแล้วก็รักษาตัวอยู่มา10 กว่าวันแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตรู้สึก
ใช่
สวาซีแลนด์อยู่ทวีปแอฟริกาใช่ไหมฮะ
แอฟริกาใต้ ใช่ค่ะ
อยู่ทวีปแอฟริกา
ใช่ค่ะ
ในสุดก็เสียชีวิตนะ
เสียชีวิตไปค่ะ
ตายจริงนะเนี่ย
และล่าสุดเพิ่งติดเลยค่ะ
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะเป็นประธานาธิบดีหนุ่มรูปหล่อนะคะประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะท่านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองค่ะ
ผู้นำฝรั่งเศสคนนี้มีรสนิยม มี
แซวเขาอีกแล้วเรื่องภรรยาเขาละสิ
อ้าวรู้ได้ไง
รู้เลยเนี่ยแค่คิดก็รู้เลยว่าจะไปแซวเรื่องภรรยาเขา
เหรอ
อย่าไปแซว
นี่
แต่ว่าคนบอกว่าเป็นประธานาธิบดีที่หล่อและหนุ่มมาก
เดี๋ยว
รู้ว่าจะแซวภรรยาเขา
ท่านมาแก่ทุกเรื่องใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เฉพาะเรื่องนี้
ประเดี๋ยวรอบจอแตกเดี๋ยวเถอะ 10:30 เดี๋ยวเถอะ
เจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน เอาละครับ
อันนี้ก็มาเราอัพให้ดูนะคะว่าอย่างน้อยผู้นำระดับโลกนะคะณขณะนี้ติดเชื้อไปแล้ว11รายด้วยกันเสียชีวิตไป1ที่สำคัญตอนนี้สหรัฐนะคะต่อวันรู้ไหมติดเชื้อเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
250,000 คนต่อวันผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยอดรวมทั้งโลกตอนนี้ทะลุ75ล้านคนแล้วนะคะ
พูดกันง่ายๆนะ โดนัลด์ทรัมป์ก็ทิ้งอุจจาระไว้ให้ โจไบเดนตามล้างตามเช็ดจนถึงที่สุดคือด้วยความเฮงซวยของโดนัลด์ทรัมป์ทำให้สถานการณ์
เลวร้ายมาก
ระบาดของโควิดในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
จนบัดเนี้ย
มันไปไกลมันไปลึกแล้วก็แทบจะเกินเยียวยา
ใช่
พอไบเดนขึ้นมาเป็นผู้นำแทนโอ้โห
แก้ยากอ่ะเพราะมันไปไกลแล้วอ่ะ เสียชีวิตวันละ 3,000 กว่าคนติดเชื้อวันละ 250,000 จะแก้ไงคะเฉพาะอเมริกานะคะ
มีอยู่อย่างเดียวมีอยู่อย่างเดียวนะ ต้องฝากความหวังกับวัคซีน นะโอเค
อ่ะไปพักกันสักครู่ก่อนไหมเดี๋ยวช่วงหน้า
ช่วงหน้าเราจะไปตรวจแนวรบนครศรีธรรมราชที่นั่นเลือดสาดทั้งจังหวัดประทานโทษไอ้เลือดที่มันสาดเนี่ยเลือดประชาธิปัตย์ด้วยกันเองนะ
เลือดสัตว์ คือรบกันเองว่างั้นเถอะ
อ่ะเที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
อ่ะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ